สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่องคนนำโชค Channel หรือเซียนหน่อยพารวยค่ะ ค่ะ ทุกคนก็คือสิทาสายด่วนกทมอยู่เด้อค่ะ เซียนหน่อยขอแจ้งข่าวค่ะ แจ้งข่าว FC ทุกท่านค่ะ สายด่วนกทม สิมามื้อหวยออกเด้อค่ะ จะมาวันหวยออกเช้าค่ะ FC ทุกท่านก็ คือสิตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่เนาะค่ะ กะ เซียนหน่อยกะเลยมาแจ้งข่าวย่าน FC ถ่าเนาะค่ะ เฮากะถ่าไปเบิ่งเซียนหน่อยก็อาจจะไลฟ์สดให้เบิ่งมื้อหวยออกเด้อค่ะ เช้าวันหวยออกตั้งแต่เช้า เนาะ พ่อแม่พี่น้องกะ ถ่าเด้อค่ะถ่าเบิ่งถ่ารอ ชม คลิปหรือว่าไลฟ์สดนี่ล่ะ คันมาซาแน่เสียหน่อยก็สิไลฟ์สดเอา คันมาเร็วจักหน่อยก็สิอัดเป็นคลิปเนาะค่ะเป็นคลิปมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ มื้อนี้ก็มีสายมาจากกทมคือกัน ค่ะ สายกทมนี่ หน่วย10ค่ะคืองวดวังหันเนาะเพิ่นให้มากะ หน่วย10บนค่ะหน่วย10บนแล้วก็ เลขติดค่ะเลขติดที่น่าจะมาเนาะ เพิ่นให้มางวดวังหันเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็คือสิ จำกันได้เนาะค่ะ เลขสายกทม มา3กับ6เลขติดค่ะ3กับ6กติดอยู่ที่3เนาะค่ะคือ หวยออก23กติดที่3เนาะ บานนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นมัก7นำว่าซั่นเพิ่นว่ายังไงยังไง7ก็ต้องมาว่าซั่น7ต้องมาแน่นอนงวดวังหันมึงดูค่ะเพิ่นให้10 10หน่วยมา3กับ6แต่ว่าไปออกล่างค่ะแล้วก็ฟัน7พร้อมด้วยค่ะฟัน7เม็ดเดียว ออกบนสลับกัน นี่ค่ะ นี่สายกทม10หน่วยกทมเด้อค่ะสายกทม เพิ่นให้มา3กับ6เลขติดนะคะ แต่ว่าไปออกล่างอันนี้ให้พิจารณาเอาเด้อค่ะ ให้บนออกล่างแล้วก็ให้ล่างมาบัดนี้ ให้7มาเม็ดเดียวออกบนค่ะ เพิ่นคุยกับเสี้ยหน่อยเพิ่นบอกว่า7มาแน่นอน 100% เด้บางหันค่ะ มาอีหลีมาหอด2ตัวพุ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ มานี่งวดนี้ตัวใดมา เดี๋ยวเฮาจังถ่าไปเบิ่งกันถ่าเบิ่งกัน ก่อนจะเข้าไปดูตัวเลขของสายกทมเนาะค่ะ เลขสายกทมกะเสี้ยหน่อยกะ จะมา แนะนำ FC ผู้ใดอยากหน้าขาวหน้าเด้งเนาะค่ะ อยากหน้าขาวหน้าเนียน หน้าใส เหมือนเซียนน้อยค่ะ หน้าเหมือนเซียนน้อย ถึงจะแก่แต่ก็ดูได้เนาะค่ะ ดูดีอยู่หน้านะหน้าตาเนาะ ยังเด้งบ่ทันได้เหี่ยวเนาะค่ะหน้าเด้งหน้าใสหน้าเนียน ถึงอายุจะมากเนาะค่ะ ผลิตภัณฑ์เพิ่นเซียนน้อยก็เคยให้เบิ่งแล้วเนาะคันผู้ใดสนใจก็ สั่งได้เด้อค่ะ สั่ง เดี๋ยวเบอร์โทรเซียนน้อยจะเอาไว้ใต้คลิปให้ FC อยู่ คันหน้าขาวหน้าใสนี่ค่ะย่างไปทางใดผู้ใดก็ท้วงเนาะ ท้วงอุ้ยใส่หยังคือหน้าดีแท้เพิ่นว่า อันนี้เซียนน้อยก็ถือกหลายคนอยู่เด้ค่ะมาทักมาทวง เซียนน้อยเจ้าคือหน้าดีขึ้นแท้ว่าซั่น หน้าเนียนทั้งหน้าขาวว่าซั่น เซียนน้อยก็เลยว่าใส่ครีม ใส่ครีมนี่ล่ะใส่มันโดนแล้วว่าซั่น เพิ่นก็สั่งนำเซียนน้อยที่บัดเพิ่นว่าเอามาให้ใส่นำแหน่เด้อว่าซั่นก็อยากหน้าขาวอยู่เดิเฒ่าแล้วก็ได้ว่าซั่น โอ้ยคุณแม่นึงน่ะแฮงเฒ่าตัว70 ปีค่ะ เพิ่นก็ยังสั่งอยู่ดิงวดนี้เพิ่นสั่งหลายปานใดติ เพิ่นสั่ง60ตลับค่ะ สั่งมา60ตลับโพดบ่เพิ่นว่าน่ะ ลูกสาวเพิ่นสิมาจากนอก เพิ่นก็เลยสั่งหลายเพิ่นแบ่งกันเด้ค่ะ เพิ่นเอาไปใส่ฮอดต่างประเทศครีมชุดนี้นะค่ะ เพิ่นสิบ่ให้ขาดจักเทื่อเลยเพิ่นสั่งเทื่อละ10ละ10ละ10ปกตินะ บาดนี้งวดนี้สั่งหลายแฮงค่ะ60ตลับค่ะ เพราะว่าเพิ่นใส่แล้วเพิ่นหน้าดีหน้าสวย เบิ่งหน้าแม่โลดว่าซั่นเพิ่นก็สวยอีหลีเด้ค่ะหน้าเพิ่นน่ะงามอีหลี เพิ่นใส่อันอื่น บ่ดีเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นตะพัดเพิ่นได้ใส่ครีมชุดนี้เนาะ ลูกเพิ่นก็หน้าดี เพิ่นส่งไปให้ลูกเพิ่นที่เมืองนอกเนาะ ลูกเพิ่นก็หน้างาม เพิ่นก็หน้างาม เพิ่นก็เลย ติดใจนะคะเพิ่นสั่งมาอีกบักหลายหนึ่งบ่ให้ขาดเลยว่าซั่นต่อไปบ่ให้ขาดใส่เลยเพิ่นสั่งนี่ ทีละ10 20ล็อตนี่แฮงแต่สั่งหลายบัดสิมีครีมส่งให้เพิ่นละท่านบ่บุ อันผู้ใดอยากได้เด้อค่ะฟ้าวสั่งมาเพราะว่าล็อตนี้ สิพุ่นเด้วันที่3เดือนหน้าพุ่นเด้บาดนี้จังค่อยสิมีอีก ชุดนี้ยังมีอยู่อันผู้ใดสนใจกะ ทักมาตามเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะ บัดนี้เราก็สิเข้าไปเบิ่งแนวทางของสายกทมเลขวิ่งเลขติดเนาะค่ะงวดนี้สิมีตัวใดของเพิ่น ก่อนสิเข้าไปก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าหั่นล่ะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องหั่นล่ะไป ค่ะ คันผู้ใดกดแชร์แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปเบิ่งแนวทาง ตัวเลข ของ สายกทมแต่ไม่ใช่สายด่วนนะคะ สายกทมค่ะ เลขตัวเดียวสองตัวนี่แหละค่ะ เลขติดว่าสันต่อไป ตัวใดสิมาแน่นอน จังสี่ละเพิ่นใหายมาบางหันก็ได้ บางหันเพิ่นใหายมา7ยังไงก็มาเพิ่นว่า แต่เลขติดมี3กับ6ก็ติดอยู่ติด3เนาะค่ะ7แหงแต่มาคักบาดนี้ งวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 เลขเด็ดกทม ให้วิ่ง2ตัวค่ะ แล่น2ตัวแต่ว่ามาตัว2ตัวมาตัวบางครั้งก็2ตัวมาทั้งหมดค่ะผู้ใดมัก ตัวใดก็จัดตัวนั้นเด้อค่ะ ใครชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น เบิ่งเด้อบัดนี้เขาไปเบิ่งตัวเลขกัน โอ้ยคือบ่ชัดแท้เนาะพี่น้องค่ะ เสียหน่อยเสียว่างสิลงก่อน เห็นบ่บาทนี่ค่ะ เอาปานนี่ละ ค่อยชัดค่อยเจน ค่ะถ้าติดหนึ่ง ติดหนึ่งก็จะเป็น11แล้วก็15 16 17ค่ะ ถ้าติด2ก็จะเป็น20 24 25 29ค่ะเป็นได้ทั้งหน่วยทั้ง10เด้อค่ะ เป็นได้ทั้งหน่วยทั้ง10ก็แสดงว่าเฮาก็ต้องซื้อกลับเด้คันเป็นสันเนาะค่ะ เป็นได้ทั้งหน่วยทั้ง10นี่ คือ เฮาต้องกลับพร้อมเพราะว่า2นี่อยู่หน่วยก็ได้อยู่10ก็ได้1คือกันอยู่หน่วยก็ได้อยู่10ก็ได้ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องไปกลับนี่ล่ะหมายถึงว่า จะต้องไปกลับแล้วคันเป็นทั้งหน่วยทั้ง10แม่นบ่ค่ะแต่งวดนี้ เพิ่นมั่นใจที่เลขหยังเนาะค่ะเดี๋ยวเสี้ยหน่อยสิวงให้ค่ะ เพิ่นมั่นใจที่เลขนี่เด้อค่ะงวดนี้ มั่นใจว่าตัวนี้ค่ะ มั่นใจที่สุดยังไงก็มาคือจังงวด7นั่นไหมค่ะ เพิ่นมั่นใจว่า2มาแน่ ว่าสันเด้เนาะอันนี้ก็คือแนวทางเด้อค่ะ ก็อย่าเชื่อหลายเนาะ ไม่มีอันไหนมา 100% เนาะ จังได้เฮาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น เพราะว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหลุด มีสิทธิ์ที่จะเข้าได้มีเข้ามีหลุดประสันต่อไปเนาะค่ะ เอา FC ทุกท่านคันชอบก็จัดเด้อค่ะพี่น้องค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ คันผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เท่านั้นแหละค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ยอดวิวก็น้อยหน่อยเชื่อหน่อยก็ได้ ลงคลิปอยู่ซุมื้อล่ะแต่ว่าหันบ่หลาย มื้อละคลิปสองคลิปไปจั่งซั้นล่ะ FC ก็ ผู้เพิ่นเข้ามา ติดตามเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งอยู่ เป็นบางคนบางท่านเนาะบางคนเลขบ่เข้าหลายเพิ่นก็ บ่เข้ามาเบิ่งเพิ่นก็ไปเบิ่งอันอื่นอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเลขสายด่วนกทม.มีคนสนใจหลายอยู่ค่ะ จังใดก็คุณพ่อคุณแม่ก็อดใจรอเด้อค่ะพี่น้องค่ะอดใจรอ รอถ้าเบิ่งพร้อมกันมื้อเช้าหวยออกนั่นล่ะค่ะ เอาบอกไปว่าหน้าเวลาก็ได้แล้วค่ะเว้าโดนได้ FC ก็จะเบื่อจะนายเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC ทุกทุกท่าน มีโชคมีลาภ ขอให้มีโชคถูกหวย หวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 ลำลำรวยๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเฮ่งๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ